สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนลนะคะ วันนี้มีไปรษณีย์นะคะ มาส่งของ ก็เลยเปิดกล่องดูนะคะ ว้าว ได้ทุเรียนสองลูกนะคะ ลูกโตๆทั้งนั้นเลย นี่ทุเรียนจากจันทบุรีนะคะ จากสวนน้องสาวนะคะ อ่าวันนี้ Laksamon ก็เลยจะลองเป็นแม่ค้าลองแกะทุเรียนดูนะคะ ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปเดี๋ยวชม Laksamon ปอกทุเรียนกันค่ะ ครั้งแรกนะคะที่ Laksamon ปอกทุเรียนนะคะ ไม่เคยปอกซักทีเลย เวลาไปซื้อทุเรียนก็จะให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ปอกให้แล้วก็แกะให้นะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ พอน้องสาวส่งมาแบบนี้ก็ อืม บอกเลยว่า ยังไงก็ต้องปอกเองแล้วแหละค่ะ มาดูลีลาแม่ค้านะคะว่าปอกทุเรียนจะผ่านหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ Laksamon จะปอกทุเรียนผ่านหรือเปล่ามาดูลีลากันนะคะ ตอนนี้ก็ หาล่องเนาะเขาเรียกว่าหาล่อง เดี๋ยวมาชม Laksamon ปอกทุเรียนนะคะเพื่อนๆว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ มาค่ะมาปอกทุเรียนช่วย Laksamon หน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลีลาการปอกทุเรียนของ Laksamon ลูกแรกก็ยังไปไหน ไม่รอดเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยนะคะลูกแรกยังไม่เสร็จเลยนะคะปอกยังไม่เสร็จเลยลูกที่สองรอแล้วนะคะเพื่อนๆจะบอกว่าปอกยากมากสำหรับคนที่ไม่เคยปอกทุเรียนนะคะ มาลุ้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆมาลุ้นด้วยกัน ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าวันนี้จะได้กินหรือเปล่าทุเรียนนะคะจากจันทบุรีสวนจากน้องสาวนะคะส่งมาให้ ก็งัดงัดแงะแงะอยู่อย่างนี้ค่ะ ลูกที่สองก็ยังนอนรออยู่เลยนะคะลูกแรกยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะเพื่อนๆ มาช่วยลุ้นด้วยกันนะคะลุ้นไปกับ Laksamon ด้วยนะคะว่าจะปอกทุเรียนสำเร็จหรือเปล่านะคะ มาค่ะมาลุ้นด้วยกันค่ะ ค่ะทุเรียนนะคะ เรา เป็นพ่อค้าแม่ค้าได้หรือเปล่านะคะ ได้แล้ว นี่ค่ะ ปอกใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ โอ้กว่าจะได้ก็เหงื่อตกเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยปอกทุเรียนนะคะ
พอดีเลยนะคะ นี่เหลืออีกหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวลักษมนก็
นี่ก็ลูกที่สองนะคะที่ลักษมนให้เพื่อนได้ดู
จะปอกเนาะ
แต่ว่ายังไม่ปอกเนาะ
จะปอกให้เสร็จนะคะ
ลูกแรกก็ยัง
นี่ค่ะทุเรียนนะคะ
ไปไม่ถึงไหนเลยค่ะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวลักษมนก็จะค่อยๆแกะนะคะ
นี่เนื้อแน่นมากค่ะ
นี่ค่ะ แกะทีละพูทีละพูใส่จานไว้นะคะ
ดูสิคะ
เพื่อที่จะเอาไปทานนะคะเนี่ยเนื้อดีมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูตอนปอกเสร็จนะคะเพื่อนๆ
นี่หมอนทองค่ะ เนื้อสวยมากเลย ถูกใจมากเลยนะคะ
อันนี้ถึงจะปอกไม่สวยนะคะแต่ก็
สดจากสวนนะคะกว่าจะมาถึงเราก็ไม่สดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ
พอใช้ได้นะคะเพื่อนๆ
นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่คือเราผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือแม่ค้าหัดใหม่นะคะ
แต่ยังไม่ได้แกะออกจากภูนะคะ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปแกะใส่จานกันค่ะเพื่อนๆ ว่าจะน่ากินแค่ไหนนะคะ ทุกคลิปนี้นะคะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ลักษมนขอ bye bye นะคะ เรามาทานทุเรียนด้วยกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ